สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนเปิด minimap นะคะ ด้วย เอ็ม ซี พี อี Master นะคะเลยแบบไม่มี mod อะไรไม่ ไม่มีม็อบอะไร โอ้ยถูกแล้วไม่อันนี้ไม่ได้เล่นมุกนะ คือมันสับสนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะ โดยไม่มี mod นะคะ โอเค อย่างแรกแรกอย่างแรกนะคะ โหลด เอ็ม ซี พี อี Master มานะคะ อย่างที่สองค่ะ เข้าเกมด้วย เอ็ม ซี พี อี Master นะคะ อันนี้ไม่มีเน็ตนะ เลยทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วนะคะ ก็คลิกตรงรูป pickaxe ที่มันให้มา นี่นะ เราจะลิงก์ชื่อเพลงไว้ได้ description description นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเปิด เปิดอะไรวะ เปิด minimap เฉยๆนะคะ แล้วก็คลิกโลกขนาดย่อค่ะ ก็อย่างแรกคลิกที่ pickaxe แล้วก็เกมนะคะ แล้วก็โลกขนาดย่อเปิดนะคะ มันก็รอโหลดแป๊บนะ โอเค มันก็จะมีให้เลยนะคะ เดี๋ยวขอปรับเป็นตอนกลางคืน โอเคค่ะ มันก็จะดูได้เลยนะว่า ถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบ ถ้าเป็นตัวสีเขียวๆนะคะ ก็คือตัวที่มันเป็นมิตรนะ ส่วนที่มันแบบพวกหมู พวกไก่ พวกเป็ดอะไรเงี้ยค่ะ เป็ดมีเนาะ ส่วนตัวแดงๆนะคะ ก็จะเป็นพวก monster นะคะ Ender มง Enderman ซอมบง ซอมบี้ คลิปปง creeper อะไรประมาณนี้นะคะ skeleton skeleton นะคะ โอเค ก็อะไรประมาณนี้นะคะ อ้าว อ๋อ อยู่นี่ ค่ะ มันก็ได้เลยนะ โอเค ส่วน ส่วนพิกัดตรงนี้นะคะ มันจะไม่มีให้นะ เราคือตอนนั้นเราไปเปิดแสดงพิกัดนะ โอเค เราก็สามารถดูพิกัดได้ด้วยนะคะ เนี่ย มันก็มันไม่โฟกัสนะ ดูพิกัดได้ค่ะ x y z อะไรเงี้ย แล้วมันก็ซูมได้ ตามไอ้นั่นเลยนะ โอเคค่ะ ส่วนตัวขาวๆนะคะ ก็จะเป็นตัวของเรานะ โอเคค่ะ ส่วนถ้าอยากดูพิกัดแต่ไม่แต่แต่ไม่ต้องการเปิด minimap นะ ก็คลิกที่คลิกที่ pickaxe ที่มันให้มานะคะ แล้วก็คลิกผู้เล่นนะคะ แล้วก็คลิกแสดงพิกัดนะคะ มันก็จะแสดงมันก็จะแสดงพิกัดให้ตรงนี้นะ y z x อะไรเหมือนเดิมเลยนะ อันนี้ใช้ texture pack อะไรวะ shader นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก็มาทำแค่นี้เลยนะ แป๊บเดียวนะคะ บ๊ายบาย